อยากเล่นก็เล่นเลยเฮีย
ก็ตัวพัน
ไหนบอกฟรีแลนซ์แต่ก่อนฟรีแลนซ์แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อะไรอ่ะเอ้า
บ่นอะไรอ่ะไอ้เหี้ยตัวละครพัน ปั๊มยาไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
ทำทางทางทาง
ฟาร์ม
เอออยากมีตัว
คือ
ยิงโดน
ละคร
พูดอะไรวะ
เปล่าไอ้เหี้ย
อัดคลิปมาดูด้วยเดี๋ยวมาถึกอ่ะ
เออบอกว่าอะไรวะ
อยากเห็นเหมือนกันเนี่ย บอกว่าตัวละครถึก
ใคร
มึงอ่ะที่บอกถึกอ่ะ
ทำไม
อัดคลิปให้กูดูด้วยนะ
เออ
กูมีคลิปรอดูปะล่ะถ้าไม่ถึกตบหน้ามึงทีปะล่ะ เอ้าต่อดีสัตว์
อ่ามาดิ
ตบแม่งไหลสัตว์
หาตีครับพี่ชายหาตีครับ
มันอยู่ข้างบนนะเอาเอาป้าพี่กูยิงมันเกือบตายแล้วจี อู้ตาย
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ โอ้มาดิ
ตัวพันเล่นเล่นอะไรอ่ะเอ้ย โอพีชิโอชีโอพี
โอพีนี่โอพีฟาร์มเอ้ยโอพีเก้าสิบ
อ๋อ
แตก
อ๋อไอ้เหี้ยทำไมลายมันเหมือนกันเลยวะ
เออเออตัวสุดเลย
ไม่โดนหรอ
ไอ้เหี้ยร้องถึกไอ้แต่คนอื่นมีแต่บ่นบอกร้องร้องบางบางบางไอ้เหี้ยที่มาร้อง
เอาเอาไปเอา
เบื่อเลย
เออ
Headshot!
โอ้โหกูโดนเป็นน้ำกูบอกเลยไอ้เหี้ย
เป็นหนามไอ้เหี้ยบอกถึก ถึกโคตรพ่อโคตรแม่มึง
เฮ้ยของมันดีเพื่อนของมันดีของมันดีขอร้านสิบมันดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักขอร้านสิบมันดีเพื่อนรัก
บอกมาเลยใครใครข้อมูลทักมา
ให้ดูดูพวกนี้
ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ในเกมอีกไม่นั่งทำรูปอยู่
ไม่ได้กูด่าไปแล้วใช่ไหมที่บอกไปให้มันไม่ได้ จะเผยตัวตนไม่ได้ว่าที่จริงแล้วเป็นประธานบริษัท
โอเค โอเค
ไอ้เหี้ยดีมาตกปะเนี่ย
เกมอาหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยอัลฟาไง
Headshot!
โอ้ยสามร้อยไอ้สามร้อยจะตาย
อุ้ยเหี้ยสามร้อยหัวสามเมตรไอ้สัตว์
กูไหลเป็นน้ำบอกกูถึกหัวดอก อีกไม่โดนไอ้เหี้ย แม็กกูจะหมดอยู่แล้วเนี่ย สวยสวยสวย
อะไรทันกี่เอาปะล่ะ
ตายตายตายโอ้
อุ้ยไอ้เหี้ยปืนเหี้ยอะไรจิ้มกูแรงยังอ่ะ
สามร้อย โอ้ยสองตัวปุ๊บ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 สองตัวปุ๊บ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 มาดิมาดิสั่งสวนสั่งสวนสั่งสวนโอ้ว้าวว้าวว้าว
ไม่โดน
เวีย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 ศูนย์ศูนย์เจ็ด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 อ่ะศูนย์เจ็ดอ่ะโอ้หลัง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 
นี่ปืนที่อะไร
สามร้อยสามร้อย
ตายตายติดติดติด
You want a piece of me?
แรง
สามร้อยตายสามร้อยตาย
เชมพูแล้วก็ได้ใครใครเก้าสิบหมดแชทมาเดี๋ยวให้เก้าห้าเซตอย่างเงี้ย หรือว่าให้ร้อยเก้าสิบก็
แจก แจกยกเซิร์ฟเลยดีกว่าจบจบ
เฮ้ยงั้นเลย
แจกร้อยห้าสิบยกเซิร์ฟห้าเซต
เอ้ยดาโบแต่
มีระบบอยู่
เก็บไปเล่นทับโบเหอะ
ไปตีให้เขาไม่ออกเนี่ย
ตีมาตีมา
อู้
โอ้กูฟิตกูฟิตเลยอ่ะออกมา ไอ้สาม
ร้อยแอมมิเตอร์ของปะ
แจกดีเดี๋ยวกูเข้าไปเออเหี้ยจะทุ่มละกูกูไม่ได้กินข้าวแล้วมาแจกของแล้ว
เฮ้ย
มืดมืดมืด
มาเปิด stream
ว้าไม่ตาย
ร้อยสิบ
เฮ้ยมึงไม่ตีไหนไหนไม่ตีพวกผมนะ
เฮ้ยมึงตีไปดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย
ตีด้วยแล้วปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมตีก่อนผม
แล้ว
ผมตีทุกคนได้ไหมอ่ะ
ผมไม่ใช่หัวตี้
มันเป็นมอตีก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดติด
ติดเข้ามาดิ
กูตาย
เหี้ยของ
เข้ามาดิ
ไม่เอาปืนที่อะไรยิงกูไว้สัตว์
ก็ของใหญ่มัน ของใหญ่ของใหญ่มันก็มีกันนะทำไมมันไม่เล่นกันวะ
โอ้
เดี๋ยวดิ
กลัว
เอาดิเอาดินี่ดิ
อะไรกี่อะไร
กี่เอาสามหัวสองหัวสอง
โลโลโล ตีเก้าหน่อย
ตัวตาย
โลโลโลตีเก้าหน่อยตีเก้าหน่อยเร็ว
มาไหนเข้ามาเลย ติด
โลตีเก้าหน่อย
ตาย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 ไอ้กี่กี่หัวหนึ่งไอ้กี่หัวสอง
ตาออกมาซะ
เฮ้ยโลโลโลตีเก้าหน่อย
เฮ้ยตาออกมาซะห้ามเทนโดนจิ้มหน้า อุ้ยกูมีเป็นว่ะเอามามามา
ตีเก้าหน่อยเร็ว
ว้าว
มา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 นี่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 กูตึงตึงตึงไม่ไหว
อ่ะโอเคเรื่อง
ตีเก้าหน่อยพี่ช่วย
ข้าเสียจริง
โอ้หัวตีมก็ตีไปดิโอ้ยเหี้ย
ไหนอะ
ตีมึงมึนอะไรวะ
คนไหนวะตีอ่ะตีเป็นไปหลายครั้งอะไรเหี้ยเอ๋ยเหี้ยอะไรควายตีสองสามรอบแล้ว
ลิขิตลิขิต ลิขิตลิขิต
สิบเอ็ดด้วยสิบเอ็ดด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
ควายแม่งไม่รับสักทีเหี้ย
พวกกูสองตัวพวกแม่งเป็นสิบเลยไอ้เหี้ย
จะดึงมาดิ
เดี๋ยวดีดิ
หน่อย
สองหน่อไอ้เหี้ยไม่มีใครเอาพวกกูลงบอกเลย
ให้เมตี้ตัวนี้ไม่ได้เนี่ยเนี่ยบีเนี่ยบี
อุ้ยตายมา
แปดมันติดไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยที่อะไรอ่ะปืนที่อะไรอ่ะเอ้ยโอพีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เอาเดียวเดียว
สาม
อะไร
เดียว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 
มามามา
สาม
ไปเร็ว
เอาใครได้กินเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ภารกิจสามร้อยอะ
จะตายเหี้ยกูจะตาย
โอ้โอ้โอ้เออตีมาดิตีมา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 ดิ
เฮ้ยเหี้ยติดเลยร้อยห้าสิบกูอะ มากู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 มามากูมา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 แล้วหัวหนึ่งหัวสองตาย
มาโบกมาข้อหลังนี่อ่ะ
ตายกูไอ้อะไรตัดอ๋อ
ตู้
ตัวว่าวแล้วไม่ตัวว่าวตัวว่าวเอา
เอ้ยกูแตก
คนที่ชอบโซนอ่ะเป็น
เฮ้ยจะได้ไม่ใช่
จังหวะแล้วตา
โอ้สามร้อยบวกกับกูเกือบตายอ่ะ โอ้ยโอ้ย
ไม่แล้ว
เนี่ยสาม
ไม่แล้ว
เยอะที่ผายเลย
เอาสามร้อยก่อน
อยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งเนี่ยมันอยู่ชั้นหนึ่ง
มาบนละ
ชั้นสองไปละชั้นสองไปละชั้นสองชั้นสองมา
เอานี้
แล้วสาม
เรื่องบนเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยบางจริงอ่ะ
ติดติดติด ไอ้เหี้ยติดติดติดต่อกันนี่นะนี่มาที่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 นี่
เอาว่าเราแตก
โอ้ยมันเพิ่งเกิด
หนักหมดหนักหัว
โอ้กูตกเหี้ย
หนึ่งหัวสอง
ไอ้เหี้ยแตก
อันหนึ่ง
เขาตาม
ใครมันยิงนักหนาวะ
โดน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 
โดน
อ่ะโดนมาเพื่อนโดนมาเพื่อน
หมดแล้วหัวสอง
ไปฟรีอยู่
ตกไหมฮะ เมื่อกี้
ไม่เราไม่ไหว
เดินเดิน โดด
สาม
แตก
ไอ้เหี้ยเกือบแตก
สองร้อยแตก
อุ้ย
สวย
เก็บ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 
เหยียดแม่กูว่าถึกจัง
เฮียใครได้ปืนห้าร้อยกูว่าขอเถอะเฮีย
อันนี้กันมา
ไอ้ปืนอะไรปืน เอ็ม เค Thunder อะชิ Limited อะ
เอ่อเก้าสิบเป้าเหลือปืนฟาร์มไม่รู้อะ
เนี่ยปืนเนี่ยที่กูถืออะ
เก็บ
อ๋อเก้าสิบ
สิบเหรอ มึงเก็บตัวได้ปะ
เก็บตัวได้เอาเก็บไป โอ้ยเฮียกูว่ามันถึกจังไอ้เฮียแม่งมันแค่สามร้อยแต่
สามร้อยเฮีย กูยิงตั้งนานนี่
ตัวทาโบ้เนี่ยตัวทาโบ้ตัวทาโบ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันบอกว่าอะไรพวกเราไม่เอาเอาไม่ลงเหรอวะมันพูดอย่างเงี้ย
ตัวทาโบ้เนี่ยตัวทาโบ้
มาดิมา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 
ตรงไหน
ผมผมมา
มามาข้างหลังเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตีตีตีกันเนี่ย หลังรัก
ไหน
เล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยเฮ้ย
แม็กก่อน
ทำแพ้ไม่ได้เหรอ
แพ้ไปเถอะ
มันเต้นแบบวะ
โอ้ยเฮียตา แตกหนึ่ง
มาแล้ว
จะแตก
โอ้มันติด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  แม่งหลังเลยทีต้องต้องต้องออกต้องออกต้องออกนี้ไม่ได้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 
เฮ้ยโอพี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 โอเคใครเกี่ยวพี่
ตาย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 หนึ่ง
ใครเกี่ยวพี่ต้าใครไปเกี่ยว
มาสามร้อยดิ
กูซิดกูซิดไอ้เหี้ยฮะ
ไม่ได้ รู้สิรู้สิเคกิจสองหัวสองหัวสอง
เฮ้ยกูแตก กูเชี่ยโอ้เนี่ย
นะกูนะกู
มาชิเข้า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 มาชิมาชิมาชิมา
ไอ้เหี้ย
พูดกับแตก
เหี้ยกูแตก
หน่อยที่หน่อย
งงเนี่ย
ไอ้ยกูจะแตกโปปะเนี่ย
ที่หน่อยที่หน่อยใครก็ได้ที่หน่อย
โปปะเนี่ย
เนี่ยมันเล่นถูกปะเนี่ย
ดูอะเจอ
เนี่ยตัวนี้ระวังให้ดีนะ
ที่หน่อยดิ
ด้วย มีวอดด้วย
ระวังให้ดีนะระวังให้ดีนะตัวนี้ระวังให้ดีนะ โอ้โหตัวนะ
ตัวไหนวะ
ไอ้ยี่เรื่องคนหนึ่งไอ้เหี้ย มึงยิงยังไงวะ
ตีเข้าไปดิตีเข้าไปดิ
ฮัลโหลที่หน่อยดิใครขอที่อ่ะ
มึงตีไปดิมึงตีไปดิ
ไอ้มึงตีกันทั้งเซิร์ฟแล้วเนี่ยไอ้
เลขสิบเอ็ดอ่ะ
เออมึงตีไปดิที่น่ากลัวตัวนี้
เหี้ย
ไอ้ยมานี่ไปเลย ไอ้ในหกไอ้ในหกคนเนี้ยตีได้ปะ
เลขเจ็ดอ่ะตีป่ะเลขเจ็ดอ่ะ
ไปดิไปดิขึ้นเลย
โอ้จับมือจับปั๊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 บ
มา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 คุณนำให้มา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 
เออไปไปไปเอ็มเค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 
ไหนตาห้องนี้ ห้องนี้
เอ็มเคคนหนึ่ง
ห้องนี้ละ
ถึกไปไหมเฮีย
ไม่ตามไปสิบเลยพี่นอน
ยิงไม่โดนเลยดิเหี้ย บอกกูถึกพ่อมึง
เอ็มเคนักกูเอ็มเคนักกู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 
หัว หัว
จะตายกูตาย
แตก
เฮ้ยบอกที่นั่นแตกเหรอ
อ้าวกลับมา
หาดิหาดิอยู่ไหนไล่ไล่ไล่
เฮ้ย
กูนักกูหบหบได้หบได้
ไล่
เนี่ย
ตาย
ได้
เพื่อนกูไปไหนหมดวะ
อะไรกี่ได้เนี่ย
กี่ได้ยิงดิ
ตายเลย
Unbreakable.
ไปไป
Unbelievable.
ดูกูไอ้สัตว์
มัน
ร้อยมึงหมดดง
ไม่อยู่เลยเฮียมันไม่ตาย
มึงหมดดงแล้วโดนมันอ่ะ
You want a piece of me?
ก็มันไม่ใช่มันถึกไปไอ้เหี้ย
มันมันดึกจังวะ
ดูคลิปกูไหม
ลงคลิปเลย
Headshot.
กูมีคลิปอะ
ลงลงเลยลงเลย
จะเอาช็อตไหนอะ
Come get some.
มึงอย่าลืมตี้มึงก็ เอ็ม เค เหมือนกันนะ คานิกิเหมือนกันด้วยบอกกูถึก
มันโดนแป๊บเดียวเนี่ยที่ที่แปดคนโดนสองคน